เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาคุยกับนักฟุตบอลนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกว่าแรงสำคัญ
เราโฟกัสในเกมเราทุ่มเทกับเกมวันนี้มากแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งกับถ้วย FA ครับใบนี้มากๆเพราะฉะนั้น
ฮู้กำวันนี้ เสนอกำว่า ลอดด้า ลอดด้า เป็นกำกริยา
ถือ iMobile เหมือนเช่นเคย วันนี้เราสองคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชียงรายยูไนเต็ด TV นะครับทุกๆวันศุกร์นะครับในช่วงกวางมอง
อ่ะ ครับ กวางมองเกม ผมยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่มือผม
แกต้องฝึกเยอะกาโน่
โอเคครับพี่โอเคครับ
วันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเรื่องราวนะครับแมตช์ที่จะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 23 กันยายนนี้
แบบนี้
นะครับเวลา 6 โมงเย็นนะครับต้องย้ำว่า 6 โมงเย็นนะครับ 23 กันยายนนี้
ครับ
ที่ United Stadium ครับ
ใช่แล้วครับ
เชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับที่ตอนนี้อยู่อันดับที่ 10 นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Hello
ฮัลโหล
TOT SC ครับซึ่งอยู่อันดับที่ 9 ห่างจากเราเพียงแค่อันดับเดียวซึ่งนัดนี้เนี่ยเชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับต้องการ
ครับ
3 แต้มในบ้านมากๆถามว่าทำไมถึงต้องการมากกว่านัดอื่นๆเพราะว่าถ้าเกิดเราชนะนัดนี้เนี่ยนะครับอันดับที่
ใช่แล้วครับ ครับ
9 ก็ไม่ไกลเกินฝันไม่ไกลเกินเอื้อมครับผม
เราจะถีบ TOT SC ลงมา
ถูกต้องนะครับเราจะมาดูนะครับประวัติการเล่นสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อครึ่งฤดูกาลแรกนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับพลาดท่าแพ้ไป
ครับ
กับ TOT SC
แพ้ไปเท่าไหร่
1-0
1 ประตูเองเหรอครับ
ใช่ครับซึ่งเป็นเรื่องขำๆ
ครับผม
แพ้แค่ 1-0 เองจากการทำประตูเนี่ยนะครับของศูนย์หน้าของเขาเดียโก้คอสตาวอลส์ผลงานนัดที่ผ่านมาของทั้งสองทีมครับ
ครับ
เชียงรายยูไนเต็ดของเราเนี่ยนะครับก็ไปเสมอกับอีสานยูไนเต็ดนะครับสุดมันถือว่านัดนี้เนี่ยเป็นการโกงความตายของทีมเราเลยทีเดียวเหมือนกับตายไปแล้วเนี่ยได้ชุบชีวิตเกิดขึ้นมาใหม่นะครับตอนแรกถูกนำไป
ครับ ครับ
แต่ว่าลูกเก๋าของเราครับแม้กระทั่งต่อเวลาเราก็สามารถตีเสมอได้
วันนั้นเนี่ยผมได้ยินนะฮะในแฟนคลับอีสานเขาบ่นนะ
ว่า
โอ้ยบักเหงาแท้นำ 3-1 เนี่ยคือเสมอกันได้เนี่ย
original soundtrack เลยนี่
เขาบอกมาอย่างนี้ผมเห็น
เลอ
ผมตกใจเลยนะว่าเอ้ย
พี่ไปอ่านต่อกระทู้แกเนี่ย
ยังไงนะ
ที่ร่มจังหู
นั่นคนตายแล้วพี่คนตายแล้ว
เอ้าไม่ใช่อีสานเหรอ
อันนี้อีสาน
โอ้ยคุณพระช่วยนะครับก็ทำให้เชียงรายกับอีสานเนี่ยนะครับแบ่งแต้มไปคนละ1แต้มส่วน
อุ้ย ครับ
TOT ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบ๊วยท้ายตารางนะครับอย่าง
ครับ
TTM เชียงใหม่นะครับก็เฉือนเอาชนะไปได้1-0
ครับ มาพูดถึงผลงานนะฮะในการพบกัน3ครั้งนะฮะ
ครับ
ทั้งทีม TOT SC และก็เชียงรายยูไนเต็ดนะครับซึ่งเรียกได้ว่าทั้งคู่เนี่ยมันสูสีมันขี่กันมาตลอดเลยนะครับทั้งชนะทั้งแพ้ทั้งเสมอนะฮะไปทีมละ1ครั้งนะครับโดยในฤดูกาล
ครับ ครับผม ครับผม
2011 นะฮะเชียงรายยูไนเต็ดก็เอาชนะไป2-0 นะฮะจากเลโอนะฮะแล้วก็เอ็ดวันโดและต่อมาครับพี่โจ TOT SC ก็เปิดบ้านตีเสมอกับเราฮะเชียงรายยูไนเต็ดไป1-1นะครับจากการทำประตูของแอสซัมเซานะฮะ ทีโอที ได้จากนพพลผลอุดมนะครับและในเลกแรกนะฮะเราก็เหมือนที่บอกไปนะครับเราก็เรียกว่าแพ้ไป1-0ครับ
ครับ แพ้ไป 1-0นะครับกับทีมฮัลโหลอย่างนี้ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขาใช้โทรศัพท์ระบบอะไร
น่าจะเป็นเซลลูล่า900 พี่
โอ้โหไอโบราณทีนี้เรามาเริ่มต้นกันนะฮะกับสถิติต่างๆนะครับเราจะมาเริ่มต้นกับทีมผู้มาเยือนอย่าง
ครับ
TOT
SC
เหมือนดาวกระจายไหม TOT
SC
5 นัดล่าสุดนะครับของ TOT ที่ไปเจอคู่ต่อสู้มานะครับสถิติที่ไม่ค่อยจะดีนักเสมอ
ครับ
3 แพ้ 2 ไม่ชนะทีมใดเลยเริ่มจากการออกไปพ่ายให้กับแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์นะครับ2-1 ตามด้วยเสมอกับชัยนาท 2-2 เสมอกับการท่าเรือด้วย 0-0 แล้วก็ยังไม่พอครับเสมอกับวัวชนนะฮะ0-0
นั่นไง นั่นไง ครับ
และออกไปโดนประตูขนองนะครับเจนิฟูดสมุทรสงครามเนี่ยซึ่งนัดนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเละเทะไม่เหลือท่าโทรศัพท์พังหมดเลยเจนิฟูดซัดไปครับ4-0นะครับ
ครับ
ก็ยิงไปแค่3แต่เสียประตูถึง8ประตูด้วยกัน
เละตุมเปะนะเละตุมเปะ
นัดหลังสุดยังไม่สามารถยิงประตูทีมใดได้เลย
ได้เวลาแล้วฮะมามองเกมดูฝั่งทางเชียงรายยูไนเต็ดบ้างดีกว่านะครับว่าทางของเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ครับผม จ้า ครับผม
5แมตช์หลังสุดนะครับในสนามยูไนเต็ดสเตเดียมนะครับซึ่งของเรานะฮะชนะ3เสมอ1แพ้1นะฮะเราเริ่มมากับนัดที่สามารถเอาชนะพัทยายูไนเต็ดไปได้2-1นะฮะตามด้วยชนะอินซีเพื่อนตำรวจ1-0นะครับแล้วก็เสมอทีมแกร่งนะฮะอย่างชลบุรี
ครับผม
FC 0-0นะฮะก่อนจะโดนเปิดซิงสนามใหม่ของเราอย่างน่าเสียดายมากกับอาร์มี่ยูไนเต็ดนะฮะไป0-1ครับ
ครับผม โอ้โหแมตช์นั้นนี่เรียกได้ว่าปวดร้าว
แต่แมตช์เนี่ยที่กลับมาเขาเรียกว่าเรียกทุกอย่างเรียกศรัทธาแฟนบอลกลับมาได้
ครับผม
BBCU ครับเราชนะไป2-0อย่างใสแจ๋วแหววๆเลย
นี่ไง จัดเต็มจัดหนักไปนะครับ
ครับแล้วก็มีสถิติเพิ่มเติมด้วยครับเขาบอกว่าเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะจะยิงประตูในบ้านนะฮะได้นัดละ1ประตูนะครับส่วนทาง
ยังไงครับ
TOT SC เนี่ยผู้มาเยือนนะฮะจะเสียประตูในเกมเยือนเนี่ย
ครับผม
1.6 หรือว่าประมาณ2ประตูต่อเกมนะครับ
ถูกต้องนี่ก็คือเรื่องราวนะครับข้อมูลของสถิติต่างๆนะครับกับการที่ทั้ง2ทีมนะครับได้ออกไปเจอผู้ต่อสู้ต่างๆมานะครับ5นัดล่าสุดแต่ว่าช่วงนี้ครับ
ครับ ได้เวลาแหละ
ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับข้อมูลตัวเลขมาเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยอาจจะเริ่มมึนๆงงๆนะครับเพราะฉะนั้นครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าผู้โชคดีในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเขาจะได้ของรางวัลใหญ่ไปหรือเปล่า
ครับ นั่นแหละจะได้หรือเปล่านะฮะแจ็คพอตของเราในช่วงวงล้อแจกโชคนะฮะกับแฟรงค์ธีรคนและก็มิสเตอร์
ครับผม
CRUTD แม็ก
พร้อมหรือยังครับถ้าเกิดพร้อมแล้วไปลุยกันเลยในช่วงนี้กับวงล้อ
แจกโชค
แจ็คพอตมือถือมาแล้วแจ็คพอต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 
เฮ้ย วงล้อแจกโชค
อยู่กับช่วงวงล้อแจกโชค ผมแฟรงค์ธีรพลและคู่หูของผมมิสเตอร์CRUTD มาวันนี้เราอยู่ที่บริเวณหอนาฬิกาจังหวัดเชียงราย เราจะไปตามดูผู้โชคดีกันว่าใครที่มีสัญลักษณ์ของทีมเชียงรายยูไนเต็ดแล้วเราจะไปแจกโชคกันไปกันเลยใครมีโลโก้ของเชียงรายยูไนเต็ดหรือว่าสัญลักษณ์เป็นของเชียงรายยูไนเต็ดครับใครมีใครมีที่นี่ไม่มีไปต่อที่อื่นกันเลยไป รถใครรถใครรถพี่ครับผมพี่ชายแดนพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วหมุนเลยพอดแจ็คพอตไหมมือถือ
แตก
หยุดที่กาโน่ของรางวัลปลอบใจสติ๊กเกอร์เชียงรายยูไนเต็ดไปหาผู้โชคดีคนต่อไปไปเลยมีสัญลักษณ์ของเชียงรายยูไนเต็ดไหมครับ เอาไม่มีอดลุ้นรับโชคเลยวันนี้มีหรือเปล่ามีหรือเปล่ามีเปล่า1 2 3ไม่มีครับหมดรับโชคไปต่อครับอ้าวนี่เลยครับพี่พร้อมหรือยังครับตอนนี้ พร้อมแล้วหมุนเลยไอ้แจ็คพอตมือถือแจ็คพอตมือถือไกลแล้วไกลแล้วเลยไกลแล้วมา จ้า CRUTD แจกโชคทั่วเมืองรับไปเลยครับของรางวัลปลอบใจสติ๊กเกอร์หนึ่งอัน ใครมีโลโก้ของเชียงรายยูไนเต็ดบ้าง นี่ครับอันใหญ่เลยพี่พร้อมหรือยังครับตอนนี้พร้อมแล้วหมุนเลยครับแจ็คพอตว่าไงแจ็คพอตได้หรือเปล่าแจ็คพอตได้มาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเอาหยุดที่เตโก้ครับรับไปเลยพวงกุญแจหนึ่งอันอาทิตย์นี้ที่หอนาฬิกาหมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าเราจะไปแจกโชคที่ไหนติดตามชมบ๊ายบาย
วงล้อแจกโชค เสียดาย
แฟรงค์เหรอทำไมทำอย่างนี้พี่บอกกี่ทีแล้วบอกให้ดูด้วยเวลาคนหมุนเนี่ยก็แจกเข้าไป
กดโทรหรือยังอ่ะ
ทำไมนะอะไรนะฮะอ๋อโทรผิดขอโทษครับพี่นะฮะก็ต้องติดตามครับคุณผู้ชมครับว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยนะฮะ
ครับ
ใครที่จะได้ของรางวัลใหญ่จากพวกเราไปนะครับ
อย่าลืมติดสัญลักษณ์ไว้กันนะ
แต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะกลับมาครับดูเรื่องราวเกี่ยวกับความพร้อมนะครับในช่วงกว่างมองเกมส์นะครับสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะฮะดูซิว่าทีมผู้มาเยือนอย่าง
ครับ
TOT เนี่ยนะครับเขามีความพร้อมมากมายแค่ไหนนะครับ
ครับ
TOT นะครับมีการคุมทีมของโค้ชที่เรียกได้ว่าแหมชื่อชั้นนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ชื่อเขามีชื่อเสียงเรียงนามว่าอย่างไร
โมราโดน่า
มาลาโปเบ้
เฮ้ย
มาลาโปวูเฮ้ยมาลาโปน่า
ว้าย เฮ้ยมาราโดน่า
เฮ้ย
มาราโดน่าของเมืองไทยนะครับอย่างโค้ชสมชายซับเพิ่มเมื่อตอนต้นฤดูกาลเนี่ยนะครับเขาออกสตาร์ทไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะฮะ
โอ้ แค่ชื่อก็พูดยาก ครับ
เสมอแล้วก็แพ้ไปส่วนใหญ่จนมาถึงนัดที่ 6 ที่สามารถเอาชนะพัทยาไปได้3-1ในบ้านแล้วก็เริ่มมีชัยชนะต่อมาเรื่อยๆนะครับแม้จะยังไม่คงเส้นคงวามากนักแต่ว่าหลังๆเนี่ยนะครับก็ชนะบ่อยนะฮะจนสามารถติดอันดับ
ครับผม
top 10 ได้ทำให้เขาเนี่ยนะฮะมีแต้มห่างจากเชียงรายยูไนเต็ดของทีมเราเนี่ยนะครับเพียงแค่2แต้มเขาอยู่อันดับที่ 9 เราอยู่อันดับที่ 10 แผนการเล่นของ
ครับ
TOT เนี่ยนะครับมักจะเน้นนะครับการบุกของแผงกองหน้าซะเป็นส่วนใหญ่
ครับผม
คือวิ่งปื๊ดวิ่งปื๊ดเป็นแผงอย่างนี้กองหน้าที่เป็นจุดเด่นเนี่ยนะครับมีอยู่หลายตัวเหมือนกันเขาใส่กองหน้าไปเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับประกิตดีพร้อมธนากรแดงทองมีตัวนอกอย่างโมฮัมเหม็ดแบสเซอร์แล้วก็รวมถึงเปาโนวิดด้วย
ครับ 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 เปาโนวิดเนี่ยอันตรายมากนะครับ
ทีนี้ไปดูกองกลางกันบ้างดีกว่านะครับกองกลางเนี่ยก็จะมีวิชาญนันทศรีนะครับมีทรงวุฒิบัวเพชรนะครับรวมถึงดิเอโก้คอสตาวอลนะครับที่เมื่อตอนครึ่งฤดูกาลแรกยิงเราไป 1-0
ครับ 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 เนี่ยแหละครับตรงนี้แหละ
ตาคนนี้ส่วนแผงกองหลังนะครับก็ประกอบไปด้วยปฏิภาณนะครับเพชรภูล
ครับ
ธนศักดิ์ศรีใส
ครับ
อาทิตย์บุญพาและลีจุนกีผู้รักษาประตูนะครับวีระเกิดพุทธา
อ๋อ ครับ แต่ทางจุดอ่อนผมว่าของ TOT SC ที่ผมดูมาหลายเกมนะครับ
ครับผม
มีปัญหาตรงที่ว่าทางฝั่งแบ็คซ้ายขวาจะรั่วนิดหนึ่ง
คือหมายถึงว่าคุยแล้วแบบไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่สกัดบอลรั่วเข้าบอลรั่วอะไรอย่างนี้
แม้จะส่งแผงกองหน้ามาเล่นถึง3คนนะครับแต่ส่วนใหญ่เกมก็จะเน้นการครองบอลแบบตั้งรับเป็นหลักและหาโอกาสเหมาะในการโต้กลับทำเกมบุกและก็รวมถึงการได้ประตูของ TOT เนี่ยนะครับมักจะมาอย่างช้าๆนะฮะเขารับก่อนนะฮะพอได้จังหวะแล้วเนี่ยนะครับเขาจะพุ่งไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยของเราเนี่ยนะครับเชียงรายยูไนเต็ดก็ต้องระวังนะครับซึ่งกองหน้าของ
ครับ โอ้โหพุ่งงั้นเลย ครับ
TOT เนี่ยนะครับแต่ละตัวเนี่ยล้วนมีความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ประสบการณ์สูงมากๆนะฮะอายุจะยังไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่
ครับ ครับ
แต่เรียกได้ว่าเต็มเปี่ยมไปด้วยประสบการณ์นั่นเองนะครับ TOT เนี่ยนะครับมักจะไปยิงประตูทีมใหญ่ๆซึ่งบางทีเนี่ยไปชนะทีมใหญ่แต่เขาก็มักจะแพ้ทีมเล็กๆอยู่เหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่แล้วครับ
อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับที่ไปเจอเจนิฟูดสมุทรสงครามเนี่ยนะครับเละเทะเลยคุณผู้ชม
ยับเยิน
4-0 นะครับที่เขาโดนถล่มยับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าถึงแม้เขาจะไปยิงทีมใหญ่ได้แต่ว่าทีมเล็กเนี่ยเขาก็แพ้เละเทะเหมือนกันฟอร์มไม่แน่ไม่นอนกับ
ครับ ครับ
TOT ครับผม
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยฟังพี่โจนะครับมองทางฝั่ง TOT SC เนี่ย
ครับผม
ใช้ได้เหมือนกันนะ
ใช้ได้ดิ
งานหนักของเตโก้เลยนะครับว่าจะจัดตัวผู้เล่นยังไงนะครับตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าอาโนนานอกนะฮะติดโทษแบนซึ่งลงไม่ได้นะครับซึ่งผู้เล่นนะฮะที่คาดว่าจะลงสนามของทีมเชียงรายยูไนเต็ดในการจัดทีมของเตโก้ในการเจอ TOT SC ครั้งนี้นะฮะ
ครับผม
กองหน้าคงหนีไม่พ้นนะฮะกับเลียนโดอัสซัมเซานะครับ
นี่ไง
ซึ่งมีทั้งความเร็วนะฮะแล้วก็มีทักษะในการปั่นฟรีคิกนะฮะรวมถึงกองหน้าที่จะมาคู่กันน่าจะเป็นพี่บอยวสันต์นาทสันนะครับส่วนทางพี่ยิ่งนันทวัฒน์แทนโสภาเนี่ยน่าจะลงมาเป็นตัวสำรอง
ฮะ ครับผม เป็น super sub ว่ากันอย่างนั้น
ใช่แล้วครับส่วนทางโชคลาภนินแสงนะฮะจะออกมาเติมเกมรุกนะฮะประสานงานระหว่างกลางนะฮะกับหน้านะครับทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะฮะปีกซ้ายปีกขวาก็มียูเลียและก็รัฐพงษ์อัธวงศ์นะครับ
ครับผม วิ่งตีเส้นไปเลยปื๊ดอย่างงี้ครับ
ส่วนทางพี่โจธีรศักดิ์โพอ้นเหมือนเดิมนะครับเชื่อมเกมรับแล้วก็เกมรุกคู่กับอิสวะสิงห์ทองซึ่งแผนกองหลังนะฮะตัวกลางยังคงเหมือนเดิมนะฮะกับอันโตนิโอคลาวดิโอนะครับซึ่งไว้ใจได้แล้วก็มีทางฝั่งของวิกเตอร์อิกโบเนโฟนะฮะที่ฟอร์มกำลังคู่กันเลยส่วนฝั่งแบ็คขวานะฮะอาจจะมีปัญหาเรื่องของอาโนนานอกที่ติดโทษแบนนะครับแต่เราก็ไม่หวั่นเพราะเรายังมีน้อยสุรชาติสิงห์โงนนะครับ
ผม ครับ ครับ ครับผม สุดยอด
ลงมาเขาเรียกปั่นป่วนเหมือนเดิมแล้วก็ฝั่งซ้ายนะฮะต้องรอเช็คความฟิตนะฮะของพี่เน็ตกฤษดลประกอบของนะฮะว่าจะกลับมาฟิตได้ไหมนะฮะถ้ายังฟิตไม่พอนะครับยังมีลุ้นที่พี่ออยพานุพงศ์อรามวิโรจน์
ถูกต้อง นี่ไง
กับพี่ฮวดธวัชชัยทองฮวดจะลงมาเขาเรียกว่าเป็นแบ็กซ้ายนะครับส่วนทางโกเนี่ยพี่ชายธนงศักดิ์นะฮะพันธิพัฒน์นะครับ
ถูกต้องครับผม นี่นะฮะ
ยังเหนียวเหมือนเดิมครับ
เยี่ยมมากนะครับไม่ต้องกลัวนะฮะเวลาโดนทีมอื่นเขาปั่นฟรีคิกมาเนี่ยนะครับเซฟได้เกือบทุกลูก
ครับ สุดยอด super save มากเลยนะครับรูปเกมนะฮะที่คาดว่า
นี่
TOT มาเยือนของเราครั้งนี้นะครับเขาน่าจะเป็นการตั้งรับมากกว่า
จ้า ครับ
แล้วก็รอ counter attack นะฮะสวนไปแบบว่าจังหวะไหนวิ่งสวนใช้กองหน้าที่มี
ฮะ
speed เร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับกองหลังของเราเนี่ยประมาทไม่ได้เลยทีเดียวครับผม
ใช่แล้วครับส่วนการเติมเกมรุกของเขาเนี่ยก็น่าจะรอจังหวะเหมือนที่บอกไปนะครับส่วนเชียงรายยูไนเต็ดของเรานะฮะก็น่าจะเปิดเกมรุกอย่างเต็มที่
ครับ ถูก
แบบเต็ม option เลยนะฮะซึ่งงานนี้เราเล่นในบ้าน
ครับผม
กำลังใจนะฮะผู้เล่นหมายเลข12เนี่ย มันสุดยอดจริงๆเลยนะครับซึ่งนัดนี้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าถ้าใครเนี่ยได้ประตูก่อนพี่
ครับผม
ก็ยังประเมินไม่ได้ว่านัดนี้ใครจะเป็นผู้ชนะ
ครับผม
ต้องลุ้นกันในโค้งสุดท้าย
รับรองว่าแมตช์นี้เนี่ยมันแน่นอนครับผม
ส่วนเราจะได้ข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งคือทางฝั่ง TOT SC นะฮะเขาต้องเล่น
ครับ
Toyota League ครับกับทีมจ่าฝูงอย่าง SCG เมืองทองนะครับเขาอาจจะมีความล้าแน่นอน
คือว่าไปโดนเมืองทองเนี่ยน่วมมาก่อน
ใช่แล้วครับ
นะครับตัดกำลังได้เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องติดตามไว้
ครับ
นะครับดูซิว่าเมืองทองเนี่ยนะครับจะสามารถทำให้พละกำลังของ TOT เนี่ยนะครับที่เจอมาเมื่อวันพุธลดน้อยถอยลงมากน้อยแค่ไหน
ครับ แต่ฝั่งเราสดแน่นอนครับ
ครับผม
กับกว่างโซ้งมหาภัยเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะมาดูเกร็ดน่ารู้ดีกว่านะฮะนักเตะเชียงรายยูไนเต็ดนะครับที่เคยเล่นนะฮะกับ
ครับ
TOT ประกอบไปด้วยอาทิตย์ธนูสรนะฮะพี่ตี้แล้วก็มีพี่จูนะฮะรัชพลอัธวงศ์รวมถึงพี่วะอิศวะสิงห์ทองครับ
ครับผม ครับผมส่วนนักเตะ TOT เนี่ยนะครับที่เคยมาเล่นที่สโมสรของเรากับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับนั่นคือแมนเทวาล่ำสมบัตินั่นเอง
ครับ ส่วนเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะของทางฝั่ง TOT SC ครับพี่โจ
ครับผม
TOT SC นะฮะเขาเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลนะฮะไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ฤดูกาลแรกภายใต้ทีมที่ชื่อว่าองค์การโทรศัพท์ซึ่งเขาก็ได้สมญานามว่าทีมฮัลโหลนะฮะมาจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็เคยส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันโปรวิชั่นลีกนะฮะภายใต้ชื่อทีม
ครับผม ครับ
TOT 2แล้วก็คว้าแชมป์นะฮะโปรวิชั่นลีกในครั้งนั้นนะฮะซึ่งมีนักเตะนะฮะอย่างพี่ตี้อาทิตย์ธนูสรร่วมทีมอยู่ด้วยนะฮะ
นะฮะ ครับผม
แล้วก็การตกชั้นของเขาเนี่ยก็เคยตกนะฮะดิวิชั่น1 2 ครั้งนะฮะแล้วก็ได้แชมป์ดิวิชั่น1กลับขึ้นมานะฮะได้เล่นในไทยพรีเมียร์ลีกจนถึงปัจจุบันนะฮะแล้วก็สร้างนักเตะทีมชาติตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะไม่ว่าจะเป็นกฤษดาเพี้ยนดิตแล้วก็มีพงศธรนะครับ
เฮ้ยนี่ไง
<laughs> คนบ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันละแค่มองตากันก็เข้าใจ บ้านรถไผ่พงศธร
พงศธรเทียบทองแล้วก็ชุดปัจจุบันนะครับอย่างสุชาวหมูนุ่มนะครับ
สุชาวนุชนุ่ม
ครับเห็นนุ่มๆกัน
นี่ไปกินชาบูหรือไงสุชาวหมูนุ่มไอ้บ้า
แล้วก็ที่น่าสนใจมีกีรติเขียวสมบัติแล้วก็รัตนเพชรอาภรณ์นะครับ
ครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเวลาของเราสองคนก็หมดแล้วนะครับท้ายรายการเดี๋ยวมีคำถามมา
สัปดาห์ที่ผ่านมาพี่
ครับ
ผู้โชคดีของเรา
ใคร
ยินดีด้วยครับ นี่แหละครับอย่าลืมเข้าไปเชียร์นะครับ6
ครับ
โมงเย็นนะครับในวันอาทิตย์ที่ 23 กันยายนสนาม
ถูก
United Stadium นะฮะกับเชียงรายยูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านพบกับ TOT SC นะครับ
6 โมงเย็นนะครับไม่ใช่1 ทุ่มนะครับรีบไปกันหน่อยนะครับ
ครับ ขอบคุณด้วยกับสปอนเซอร์ในรายการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นลีโอนะครับหรือว่าจะเป็นธอส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะฮะแล้วก็ทิพยประกันภัยครับ
ครับผม ขอบคุณกางเกงยีนเฟี้ยวฟ้าวแบบนี้โอ้
<laughs>
นี่ต้องขอขอบคุณด้วยกางเกงยีนโบวี่นะครับขอบคุณสายการบินเฟี้ยวฟ้าวด้วย
ครับ โอ้ที่ไหนครับพี่โจ
ไทยแอร์เอเชียของเราครับผมแล้วก็ขอบคุณห้างที่เฟี้ยวฟ้าวด้วยไอ้ฮะ
ครับ เซ็นทรัลบาซ่าจังหวัดเชียงรายสวัสดีเราสองคนพี่โจโจ้และกาโน่นะครับไปก่อนนะฮะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ 2 ทุ่มครึ่งทุกวันศุกร์นะฮะกับช่วงกวาง
กวางมองเกม <laughs> ไปแล้วสวัสดีครับ
ไปแล้วสวัสดีครับ
เชียงรายยูไนเต็ด ถ้าคุณพร้อมชูมือขึ้นมา เรามาเชียร์ไปพร้อมกัน เชียงรายยูไนเต็ด We are United นี่คือพยากวาง CRUTD ว่าเชียงรายอยู่ในลุกมาเชียร์ให้ขาดใจด้วยหัวใจสีส้ม